นางมาถึงหมักแอปเปิลแคระแล้วจ้าทุกคน สุกแล้วมั้งจ้านี่ พอดีกินส้มแล้วนางว่านี่เนาะ โอ้ยมันร่วงหลายแล้วจ้า เอาเอาหมากนี่ค่ะทุกคน นี่นี่เอางานี่เอางานี่ เอาใส่ละ เอาพวงนี่จ้ะ เออ นี่ นี่ก็จะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่นางจะปลูกไว้บ้านเนาะค่ะเนาะ จะเอาไว้หน้าบ้านค่ะทุกคน มันแซ่บ มันกินดี อ้ายว่า เออ ให้ปลูกอยู่ว่าซั่น นางก็จะปลูกไว้หน้าบ้านจากต้นเนาะค่ะเนาะ ไว้แต่กินส้มค่ะทุกคนนี่ อืม เดี๋ยวจ้ะ โอ้ แข็งแรงขนาดจ้ะทุกคนพุ่นน่ะ ดกดกเด้อค่ะนี่ ดกคักจ้ะ ดกคัก เอาละค่ะ กำลังแก่จ้ะทุกคน กำลังแก่หลายแล้วจ้ะนี่ นี่ ให้แกเอาไปกินส้ม มื้อนี้นางสินั่งกินใต้ต้นนี่แหละจ้ะมื้อนี้ อ้าเม็ด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาฟินๆกันนะจ๊ะ หลังเลิกงานค่ะทุกคน มากินหมากแอปเปิลใต้ต้นจ้าทุกคน อันนี้เป็นหมากแอปเปิล เอ่อ หมากแอปเปิลแคระนะคะ ข้างล่างบ่ทันได้นั่นปานใดจ้าทุกคน อันข้างล่าง นี่แอปเปิลแคระค่ะทุกคน มาจ้า มาแซ่บๆนางค่ะทุกคน บ่ล้างค่ะทุกคน กินเลย อืม หมากแอปเปิลแดง ลูกน้อยๆจังซี่ล่ะค่ะทุกคน อยู่ตรงข้ามนางนี่ก็หลายอยู่ แต่ว่ามันบ่แซ่บ พันธุ์นั้นบ่แซ่บค่ะ อืม มันมีความฝาดนิดนึง อืม แซ่บทุกคน ใช่ล่ะ เครื่องหัวนั้นก็หลาย เอาหมักสีใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มันจะลุ่มประมาณนี้นะจ๊ะ พระเจ้า ย่างไก่ไปไก่มาอยู่จ้ะ น้องพันธุ์อะไรไม่รู้ ชิบาวาหรือเปล่า ไม่ใช่ น่ารักมาก แซ่บเหมือนคน ไปนะคะเก็บ กินใต้ต้น บ่แม่นหยังค่ะทุกคนอยู่ต่ำๆนี่ โอ้เพียข้างพี่ค่ะทุกคน <laughs> อยู่ต่ำๆนี่หมากเขาบ่ทันได้อั่น บ่ทันได้ตึงปานใดแหมค่ะมันบ่ทันได้ตึงปานใด อย่าขวมเด้อน้ำพริกนางเดี๋ยวหน่อยค่อนกระปุกแล้วจ้ะต้องเฮ็ดใหม่ละ จ้าทุกคนฟินๆหลังเลิกงานอยู่บ้าน อยู่บ้านนอก อยู่บ้านนอกเมืองนอก ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะทุกคน นี่ครั้งแรกที่นั่งกินแบบนี้ กินทั้งหน่วยเขาอะ มันจะมีความฝาดของเม็ดเขาพร้อมนะจ๊ะเนาะ อืม อืม ไปค่ะไปเก็บ โอ้ย ฝั่งนี้นี่แดงงามเลยจ้ะนี่ หน่วยใหญ่แล้วจ้ะทางนี้หน่วยใหญ่ หม้องนางนั่งเมื่อกี้นี่ บ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะเนาะ โอ้ เลิศค่ะทุกคนเลิศมากมันเลิศมากขออ้ายปลูกพันธุ์นี้แหละ <coughs> ตามใจเมียอยู่บ่ ตามใจเมียอยู่จ้ะ มันก็ปลูกบักแอปเปิลแคระนางว่าจั่งซี้เนาะ นางอยากปลูกบักแอปเปิลแคระนางปลูกแม่จากต้น มันเป็นเป็นป่าเอาเฮ็ดพากันเฮ็ดหน้าบ้านเป็น เป็นเป็น เป็นวูดเป็น คืออยู่ในป่าแบบ เฮ็ดแบบว่าบ่เฮ็ดสวยงามนะคะเฮ็ดสวยงามนั่นแหละแต่ว่าแบบว่าผลไม้ที่จะไปปลูกหรือว่าผักพืชผักต้นไม้ที่จะไปปลูก ตรงหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้มันเป็นจังโก้เฮ็ดให้มันเป็นป่าน่ะค่ะทุกคน สิเอิ้นว่าจั่งใดคือบ่เฮ็ดเป็นสวนสวยงามบ่แอนเป็นสวนสวยงามอยู่โอ๊ยมันเว้าจั่งใด <laughs> ขอโทษขออภัยนะจ๊ะทุกคนก็เว้าบ่คล่อง ก็เว้าบ่ อั่นเว้าบ่อันนี้เนาะจ้ะเนาะเว้าบ่ถูก อันเฮ็ดเป็นสวยงามนั่นแหละแต่ว่า อั่น อิหยังคะ อั่นแต่ว่าให้มันเป็นแบบว่าเป็นเป็นคือจั่งธรรมชาติสร้างจั่งซี้นะเฮ็ดเป็นให้มันเป็นแบบ เป็นให้มันเป็นป่าธรรมชาตินั่นล่ะค่ะทุกคน เลือกอันนี้นะเลือกเอาแต่หมากตึงๆเนาะค่ะเนาะ ไปพร้อมกินไปพร้อมจ้าทุกคนนะ แซ่บ ค่ะทุกคนชีวิตหลังเลิกงานมา แล่นเข้าป่าแอปเปิลก่อนหมู่ ก่อนที่เข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ แซ่บมากค่ะทุกคน บ่มีคนกินเลยนี่ มีแต่นางเก็บผู้เดียว สวนนี่ นางคิดว่าเด้ เพราะว่ามันบ่มีฮอยเก็บนะคะทุกคน อันแอปเปิลก็หล่นเต็มดินเต็มพื้น เสียดาย นางเลยกินซื่อเนาะค่ะเนาะ นี่แหละนางขออ้ายว่าปลูกเป็นต้นแน่นะคะ โอ้ ดกคักค่ะทุกคน ย้อนโอนต้นโอนต้นลงมา โอ้ หลายหลาย อ้ายเลยว่า เออ ซั่นเอาเฮ็ดเป็น เป็น เป็นป่าเนาะ ว่าซั่น เฮ็ดให้มันเป็นจังโกสิปลูกที่แรกนางว่านางสิเอากระเทียมป่ามาปลูกค่ะทุกคน นางอยากปลูกกระเทียมป่า ปลูกกระเทียมป่า เฮ็ดให้มันเป็นแบบ ให้มันเป็นบังหน้าบ้านจักหน่อยหนึ่งซี้นะ รั้วหน้าบ้านนางมันต่ำเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเห็นคลิป เอ่อ ยามนางถ่ายแต่ละครั้งหน้าบ้านนางมันสิรั้วมันต่ำค่ะทุกคน หัวมันจะต่ำ ก็เลยเฮ็ดให้มันเป็นแบบว่าเป็นส่วนตัวจักหน่อย เป็น private จักหน่อยซี้นะ สิปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ต้นไรปลูกต้น นางสิปลูกต้นอันนี้แหละ ต้นฟาร์มแอปเปิลไว้หน้าบ้านจั่งซี้ค่ะ ลูกดกเลยค่ะทุกคน เออ หาถุงใส่นะคะเนาะ นี่ค่ะที่นางเก็บ เออ มันโฟกัสใส่ค่ะทุกคนเนี่ย โอ้ ดกค่ะทุกคน ดกแฮงเนาะค่ะเนาะนี่ ดกคักจ้าทุกคน ดกดก กินใต้ต้นกันเลยจ้ามานี่ อืม อืม บางเมื่อก็ยังฝาดอยู่ค่ะทุกคน นั่งมาอีกจากอาทิตย์สองอาทิตย์ พอดีกินจ้า พอดีกิน มื้อนี้นางเลยจะเก็บเอาสักเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะ เก็บเอาสักเล็กน้อย เลือกที่หมากมันตึงๆเนี่ยค่ะ หลายคักจ้าพุ่นน่ะ อืม มันฝาด มันฝาดอยู่นะจ๊ะ อืม มันฝาดค่ะทุกคน อู้ พอแล้วค่ะ ไปเก็บเอาจากหน่อยเนาะค่ะเนาะ เก็บเอาจากหน่อย ค่ะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน โอ้ สะอ่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ สะอ่อนหลาย คุณจ้า เออ ลูบๆค้ำๆเขาอยู่นี่แหละค่ะทุกคน สะอ่อนแฮง เก็บเอาสักหน่อยนะคะ เอาแตะหมากใหญ่ๆจ้า เก็บเอาแตะหมากตึงๆก่อนเนาะค่ะเนาะ ลูกใดเขาใหญ่ๆจังสิ นั่นก็หมากแอปเปิลพันหนึ่งเนาะค่ะเนาะอยู่ข้างกันเลย ติดกันเลยจ้า จะหาเก็บเอาหน่วยใหญ่ๆจ้ะ มันก็ใหญ่ได้ส่ำนี้ละวะจ้าทุกคน มึงอันข้างล่างนี่ไหม เอาเป็นพวงจ้ะเป็นพวง เอาเป็นพวงนะคะเนี่ย มันมันอยากจะคมจักหน่อยนางเลยจะบ่เก็บเป็นพวงก่อนจ้ะเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวนางมาพามาลีเอาเป็นพวงเป็นพวงเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพามาลีเอาเป็นพวง ข้างหน้าเนาะจ้ะเนาะข้างหน้าข้างหน้า พามาอีดีจ้ะทุกคนพามาโอ้ <laughs> มันแข็งแรงมากเลยค่ะทุกคน เออแข็งแรงมาก อืมเนี่ยค่ะทุกคนพาชมต้นเขาจ้ะ ก็สิว่านั่งพาเก็บบ่ฟินอีกเนาะค่ะเนาะ อีหลีแล้วก็นั่งกับมันก็แม่นความเพิ่นว่าล่ะจ้ะทุกคน ว่ามันหลายไหมจ้ะนางบ่รู้ว่านางสิเก็บเอาตรงใดจ้ะทุกคนมันหลายแฮง มาเก็บซอยนางมา มาเก็บช่วยกันค่ะทุกคน เก็บไปกินส้ม สองหมากนี่แมงเลยเนี่ย นี่จ้ะ โอ้ยหลายแฮงจ้ะ นางว่าอีกอาทิตย์หนึ่งนะ อีกอาทิตย์หนึ่งค่ะทุกคน พอดีกิน แซ่บ พอดีกินเลย มันแดง นี่นะ แดงแดงไหมคะทุกคนนี่แดงแดง อืมงามหลาย สะออนสะออนจ้ะทุกคนโอ้มันเนี่ยดกคัก เก็บเป็นพวง เก็บเป็นพวงพวงนะคะ ไว้นี่ไว้ไง มันพันได้ตึงปานใดจ้ะทุกคน ไปไปซ้ำปั่นคลิปนี้พามาชมมาซื้อจ้าข้างหน้านางพามาเก็บไม้ค่ะทุกคน เนาะข้างหน้าพามาเก็บไม้จ้ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวนางพามาเก็บไม้มากินส้มอยู่นี่ล่ะจ้า โอ้ผลค่ะทุกคนต้นเขาก็ไม่ได้สูงนะคะทุกคนนี่ เอาแบตนางหมดคือเก่าละจ้านี่ นี่ต้นเขาแค่นี้เองค่ะ นี่ต้นสูงแค่นี้เองก็แล้วแต่เขาจะตัดแต่งกิ่งเขานะคะเนาะ ไปจ้ากลับบ้านกันค่ะทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะจ้าเนาะอยู่ดีมีความสุขกันทุกคนคิด คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะทุกคน คิดดีทำดี สิ่งดีๆผู้ใดหาฟออยู่กะขอให้ เจอเนื้อคู่เร็วๆเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดบ่หากะขอให้ มีความสุขในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดนะจ้ามีความสุขในสิ่งที่ เจ้าของ เฮ็ดเจ้าของสร้าง คิดดีทำดีไว้ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็ตามมาเองจ้าทุกคน ใส่กฎแรงดึงดูดเด้อ อ๋อ นางก็ตัวเว้าเนาะ นางก็เว้าแต่ความเก่าเนาะค่ะเนาะ อีหลีเด้อจ้าทุกคน นางใส่กฎแรงดึงดูดเด้อจ้า แต่ละครั้ง อันที่นางอยากได้อิหยังจั่งซี้ ขอให้นางได้ ขอให้นางนั่นเนาะค่ะเนาะ กฎแรงดึงดูดซ่อยได้อีหลีค่ะทุกคน อุ้ย หมากนี่แม่จ้า นี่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  พู้น อยู่ต่ำๆบ่เอา ไปเอาสูงๆเนาะค่ะเนาะ นี่แล้ว ไปค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ